วันนี้จะมา ถางหญ้าตรงนี้นะคะ จะมาปลูกผักชีว่าจะขึ้นไหมตอนนั้นปลูก ครั้งหนึ่งแต่ว่าฝนตกหนัก น้ำท่วมตายหมดเลยนะคะ ครั้งนี้เราจะไม่ท้อนะคะ จะมา ปลูกอีกครั้งนะคะ ถ้าสมมุติว่า ครั้งนี้ตายเราก็จะไม่ปลูกละ เสร็จแล้วหนึ่งแปลงนะคะ
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love.
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
ก็จะได้เป็นแปลงอย่างนี้นะคะ เรา พรวนดินเสร็จแล้วก็จะไปหา ปุ๋ยคอกนะคะ มาบำรุงนะคะ ดินจะได้มีสารอาหารนะคะ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
หลังจากวันนั้นที่เราขุดแปลงนะคะ วันนี้ผักชีของเราก็ขึ้นนะคะ หลังจากที่ผ่านช่วงหน้าฝนไปนะคะ เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ น้ำก็ไม่ท่วมแล้วนะคะ แปลงของเราก็จะดูอย่างเป็นแบบนี้นะคะ จากที่เราถอนหญ้าแล้วก็ทำแปลง เราก็ปลูกผักชีได้แล้วนะคะ ผักชีนี้ก็ได้ประมาณอายุ 20 วันแล้วนะคะ